โอ้อีนางแต่งตัวบักงามไปเที่ยวตลาดมาบ่ก็ได้ของมาหลายแท้
โอ้ยบ่ได้มาจากตลาดดอกพ่อใหญ่ไปวัดมามื้อนี้วันพระ
โอ้ยไปวัดแบบใดน้อกลับมาต้องเที่ยงต้องบ่ายน่ะนะ
โอ้ยมาจะเที่ยงแล้วตัวสัวพาจะกินแล้วเออสวดญาติโยมจะได้สันเอ้ยบ่แม่น <laughs> สัวพาเพิ่นจะสันแล้วถ้ากินเขา เอ้ยสัวเพิ่นจะสันแล้วนั่นน่ะสายนั่นตัวเที่ยงนั่นตัวบ่ายนั่นตัว
<laughs> ล้อพาสันเขากินเขาวัด <laughs>
แต่ก็ดีอยู่ดอกพ่อใหญ่ได้แนวกินมาหลายได้ขนมเสียนพุ่นได้กล้วยมาสองหวีพุ่นว้ายได้หอดกาแฟมาพระเราบ่สันดอกก็เลยเอามา
โอ้ยคือมันดีแท้ไปวัดแหมได้ทั้งขนมเส้นได้ทั้งกล้วยโว้ยแถมได้กาแฟห่อใหญ่เป็นตะไปที่ตัวเนี่ยเนาะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพ่อใหญ่ไปวัดตัวนะ
ไม่หยังสิไปวัดคือกันบ่เอ้ยไปไปไปรถไปไงไปรถไปรถ
<laughs> ไปวัดก่อนเพื่อได้แนวกินคือเจ้า
กลับบ้านนะเด้อเพื่อจะเอาแนวกินไปสู้ลูกให้กิน
โอ้ยเว้าแล้วก็ไปก่อนเด้อนางเด้อไปก่อนไปก่อน
ไม่หยังล่ะพ่อใหญ่เจ้าไปทางไหนมา
โอ้ยก็ไปวัดมานั่นแหล้ว
ไปวัดมา โอ้
ไปแล้วบ่เห็นมีแนวอยู่แนวกินยังเจ้าว่าเลย
เอาแนวกินเขาก็เอาไปไปบ้านเบิดแล้วหันตัวเจ้าสั่งมาไปอีหยังย้ำบาย
โอ้ยเอาไปเบิดแล้ววะติ โอ้ยผู้ใหญ่ก็ได้แต่ไม้กวาดมานี่แหล้ว
นายยังมาได้ไปกวาดมา
ผู้ใหญ่ก็ได้แต่ไม้กวาดมานี่แหล้วไปถึงเห็นแต่ไม้กวาดแล้ว
เจ้าก็บอกไว้ให้พากวาดวัดในบ่บ่ใหญ่เจ้ากับโพดพ่อบอกว่าบักแตงเนาะ
ว้ายบ่จองแล้วเนาะไปทันทีเนาะบ่มีหยังเอาก็เอาไม้กวาดกลับบ้านมากวาดนั่นแหล้วพระเพิ่นบ่กวาดดอกติ <laughs>
บ่ได้แนวกินเอาไม้กวาดพระมา